สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็คือผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ที่วังสีสูบก็คือผมเดินทางออกมาจากจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยตอนประมาณสักตี 5:30ได้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงได้แล้วครับ โอ้ขี่มาตลอดทางนี่คือเจอแต่หมอกเลยนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็มีจุดมุ่งหมายว่าผมอยากจะไปเที่ยวตามอุทยานต่างๆนะครับ ก็คือในใจคิดไว้ว่าอยากจะไปสัก4อุทยานนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้มากน้อยขนาดไหน ไม่รอช้าไปกันต่อเลยครับ ครับ
สแกนนะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ครับ ผมก็มาถึงที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติเวียงโกศัยแล้วนะครับ ผมก็ชำระเสร็จแล้ว แล้วก็ประทับตาในพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รอช้า เดี๋ยวเราออกเดินทางไปกันต่อเลยครับ ในที่สุดนะครับ ขวัญทราเวลแมนก็มาถึง น้ำตกแม่กึ๋งหลวงนะครับ ก็คืออยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเวียงโกศัยจังหวัดแพร่นั่นเองครับ ขวัญทราเวลแมนมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันครับ ไปกันเลย ที่น้ำตกแม่กึ่งหลวงเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งหมด 7 ชั้นนะครับ จุดนี้ก็คือจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ นี่ก็คือชั้นที่ 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 7 มีทั้งหมด 7 ชั้นนะครับ ถ้าใครมีเวลามากพอก็เดินขึ้นไปถึงชั้น 7 ได้เลย แต่ว่าผมอาจจะแค่ชั้นเดียวครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปอุทยานแห่งชาติอื่นต่ออีกเนาะ เป็นการเที่ยวแบบ one day trip นะครับ ก็พยายามเที่ยวให้ได้หลากหลาย พยายามไปหลาย ๆ อุทยานครับ ก็เดินขึ้นด้านนี้ไปเลย ถ้าใครจะไปดูจนถึงชั้น 7 นะครับ เขาก็มีคำเตือนต่างๆ นี่ผมก็จอดรถไว้ครับ ด้านนี้ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆครับ ถือว่าอากาศดีเลยแหละ ลงไปกันเลยครับ ผมก็เดินทางออกมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 9 โมงเห็นจะได้ กำลังเดินลงไปที่น้ำตกด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมเที่ยวน้ำตกเสร็จแล้วนะครับผมก็จะขึ้นไปดู จุดที่เราผ่านมาก็คือเป็นจุดชมวิวครับก็คือถ่ายรูปเซลฟี่ต่างๆได้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปอุทยานแห่งชาติอื่นนะครับ อากาศสดชื่นมากเลยเพราะว่าขี่รถมาตลอดทางนะครับ เจอแต่หมอกเต็มๆเลยเจอหมอกตั้งแต่อุตรดิตถ์นะครับ ยันถึงที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกศัยเลย ทางลงก็ประมาณนี้ครับ ใครจะมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นครอบครัวก็ดีครับเนี่ยเพราะว่าจุดเนี้ยมีจุดให้นั่งรับประทานอาหารมีอะไรต่างๆ ถือว่าดีเลยแหละ ด้านโน้นก็คือด้านบนที่ผมเดินลงมานะครับ ก็เป็นธรรมดาของอุทยานแห่งชาติทุกที่ครับก็จะมีความเงียบสงบมีความร่มรื่นมากๆเลย อ๋อและที่สำคัญนะครับพื้นที่ที่เนี่ยนะครับเป็นเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลย เนี่ยครับ ด้านนี้ก็คือชั้นที่หนึ่ง แต่ตรงนี้น้ำจะไหลเชี่ยวหน่อยนะครับ ส่วนถ้าเดินมาท้ายหน่อยนี่ก็คือเด็กสามารถเล่นได้เลย เพราะว่าไม่ค่อยลึกนะครับ แต่ต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วย ส่วนแอ่งน้ำด้านบนเนี่ยนะครับก็ลึกประมาณสัก2 เมตรเพราะว่าผมดูจากป้ายนะครับ และด้านนี้ก็มีศาลด้วยเราก็ มาเที่ยวก็ทำความเคารพนะครับ ถือว่าดีเลยแหละ แต่ถ้าช่วงน้ำลึกนะครับเขาก็จะมีคำเตือนแจ้งไว้ว่าห้ามลงเล่นอันตรายนะครับ ก็ถือว่าสวยดี ถึงแม้ว่าช่วงนี้ฝนจะตกนะครับ แต่น้ำก็ยังใส เวลาเดินตามบนก้อนหินนะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วย ผมก็อยู่กลางสะพานทางข้ามเนี่ยนะครับ จุดทางข้ามกลางสะพานเนี่ยนะครับ ก็คือสามารถถ่ายรูปได้ แต่ก็คือเฉพาะผู้ใหญ่นะครับ เด็กนี่คือมันอันตรายมากเลย อากาศสดชื่นดีครับ ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเวียงโกศัยจังหวัดแพร่ ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาได้นะครับ ด้านนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวก็คือมีเสื้อชูชีพครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า ตกแม่กึ่งหลวงนะครับ มีทั้งหมด 7 ชั้น เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลตามที่เขาระบุไว้ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับคาใจจริงๆ ส่วนตรงนี้นะครับ เด็กก็สามารถเล่นได้แต่ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลด้วย เนี่ยครับ โอ้น้ำเย็นมากเลย เย็นมากๆเลยครับ ถ้าได้ลงเล่นคงจะสดชื่น แต่ก็ได้เฉพาะข้างๆแอบๆแถวๆนี้นะครับ ถ้าไปตรงนู้นนะอันนั้นเป็นเขตวังน้ำลึกมันอันตรายแล้วก็เป็นทางน้ำลงมานะครับ เนี่ยก็มีทางเดินขึ้นไปจนถึงชั้นบนอีกนะครับ แต่ขวัญทราเวลแมนก็เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปอุทยานแห่งชาติอื่นต่อครับ พอขึ้นมาจากน้ำตกนะครับ ผมก็ไม่พลาดที่จะเซลฟี่ตรงนี้เลย แอวแป้แวะเวียงโกศัยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปสักนิดนึง น้ำตกแม่เกิ่งหลวงนะครับ ขวัญทราเวลแมนก็มาถึงแล้วครับวู้ฮู้ มาถึงแล้วครับ พอได้เลยนะครับปวดขาพอได้เลย <laughs> ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยเดินทางมาไกลนะครับ แต่คุ้มค่าการเดินทางแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปที่จุดชมวิวนะครับ ก็คือต้นทางที่เราขึ้นมานั่นเองครับ ครับแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีนะครับ
ครับ ไปครับไปจุดชมวิวกัน ขี่รถจากจุดที่ผมไปน้ำตกมานะครับ ก็คือแค่ไม่กี่นาทีเองครับแป๊บเดียวเอง ผมก็มาถึงจุดชมวิวนะครับ ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเวียงโกศัย จุดนี้ก็คือ ม่อนแม่กึ่งนะครับ ในวันที่ผมมาเนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะ ถือว่าโอเคเลยครับ จุดนี้ก็มีชิงช้านะครับ ก็คือสามารถนั่งถ่ายรูปนั่งเล่นได้ ทางลงไปด้านล่างเป็นห้องน้ำนะครับ จุดนี้คิดว่าเขาจะทำเป็นจุดชมวิวเพิ่มครับ อากาศเย็นสดชื่นที่เราเห็นใกล้ๆเนี่ยนะครับ ก็คือหมอกแบบใกล้ๆกันเลย จุดชมวิวจุดนี้นะครับ เป็นจุดชมวิวที่สวยมากเลย แต่ก็คือผมมาสายแล้วเนาะถ้ามาถึงที่นี่สัก6 โมงเช้าโดยประมาณนะครับ ก็คือจะมีหมอกมากกว่านี้ แต่นี่ก็ยังถือว่าสวยอยู่ครับ จุดชมวิวจุดนี้นะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้มาชมกันเองเลย เพราะว่าสวยมากเลยครับ ขวัญทราเวลแมนถูกใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ วิวสวยมากเลยเห็นหมอก แล้วก็คือตามป่าตามเขาเนี่ยนะครับ ก็ยังมีหมอกให้เราได้เห็นแบบใกล้ๆครับ อยากให้มาจริง ๆนะครับ เพราะว่าถ้าทุกท่านได้มาชมของจริงแล้วจะรู้ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ สวยอย่างที่ขวัญทราเวลแมนบอกหรือเปล่า หากใครชอบการท่องเที่ยวที่อุทยานเวียงโกศัยนะครับ คอมเมนต์บอกขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ หรือใครเคยมานะ ก็คอมเมนต์บอกได้ ผมก็อยากให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ ด้วยการกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe ต่างๆ แล้วมารอชมกันว่าขวัญทราเวลแมนจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปอุทยานแห่งชาติดอยผากอง แต่ไม่รู้ว่าเวลามันจะทันกันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าทันก็จะไปเนาะ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย